เอาละครับเรามาลุ้นผลรอบที่ 2 ของวันนี้กันเลยดีกว่านะครับและดูที่รายการโพยของผมนะครับตาแรกผมใช้เงินทุนไป190 บาทและผมแทงได้กำไรมา450 บาทนะครับผมตานี้ผมแทงไป456 บาทนะครับเรามาลุ้นกันดีกว่าครับว่าผมจะทำกำไรได้เท่าไหร่นะฮะเราแทง1ไปและเลขที่ออกนะครับ15710นะครับและแน่นอนว่ากินเต็มเต็ม 1,080 บาทนะครับสำหรับตานี้นะครับผมโอ้โหด้วยเงินลงทุนเพียงแค่190 บาทนะครับหากคุณสนใจหารายได้จากหวยออนไลน์ดูนี่ครับกินเต็มเต็ม 2,160 บาท
1,700 บาทนะ
148 ด้วยต้นทุน190 บาทเรากินเต็มเต็มไปที่ 3,600 เข้ากลุ่มฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายแอดไลน์นี้เลย กลับมาพบกับผมกับรายการยี่กีทุนน้อยอีกครั้งนะครับรายการที่จะทำให้ทุกท่านนะฮะใช้เงินทุนน้อยที่สุดและทำยังไงให้ได้กำไรจากการเล่นหวยมากที่สุดนะครับอย่าลืมกด Subscribe กดติดตามช่องของผมเอาไว้นะฮะเพื่อรับชมคลิปใหม่ๆได้ในทุกสัปดาห์เลยนะครับผมเอาละครับมาวันนี้กับเงินทุนเพียงแค่210 บาทเหมือนเดิมนะครับวันนี้มาดูกันว่าผมจะทำกำไรจากเงินทุนเพียงเท่านี้ได้เท่าไหร่กันนะครับเอาละครับผมทางด้านซ้ายในห้องไลน์ของผมนะฮะผมนำแทงมาที่8นะครับในรอบล่าสุดตอนนี้คือรอบที่63โอเควันนี้เรามาที่เว็บ lotto vip นะครับผมเอาละฮะไปกดแทงหวยเลยนะครับผมจากนั้นเลือกรอบล่าสุดซึ่งก็คือรอบที่63นะครับ เมื่อเลือกรอบเสร็จแล้วนะครับให้กดไปที่2ตัวบน2ตัวล่างจากนั้นเลือกตัวเลือกเพิ่มเติมที่19ประตูด้วยนะครับ โอเคครับผมเราไม่รอช้ากดเลขที่ผมนำแทงมาในกลุ่มไปเลยนะฮะซึ่งก็คือเลข8นั่นเองโอเคครับผมหลังจากนั้นเราต้องใส่ราคาแทงนะครับในรอบแรกนี้เราจะใส่ไปที่ตัวละ5บาทเพราะว่าต้นทุนเรามีเพียงแค่210บาทนะครับ ยอดตอนนี้ จะอยู่ที่190 บาทนะครับผมสำหรับยอดแทงครับ จากนั้นกดส่งโพยยืนยันการส่งโพยแล้วก็รอ15นาทีเลขออกนะครับ โอเคครับครบ15นาทีแล้วนะฮะเรามาลุ้นผลรอบแรกของวันนี้กันเลยดีกว่านะครับผม สำหรับตาแรกเราแทง8ไปแล้วเลขที่ออกนะครับผม84038นะครับเพราะฉะนั้นตาแรกเรากินเต็มเต็ม450 บาทเลยนะครับผมโอ้โห สุดยอดไปเลยนะฮะ เอาละครับไม่รอช้านะฮะไปแทงกันต่อเลยนะครับดูที่ซ้ายมือในห้องไลน์ของผมนะครับผมนำแทงมาที่1นะครับผมและแน่นอนทำเหมือนเดิมเลยนะครับไปที่แทงหวยเลือกที่จับยี่กี่ VIP เลือกที่รอบล่าสุดซึ่งก็คือรอบที่64นั่นเอง หลังจากนั้นเลือกที่2ตัวบน2ตัวล่างแล้วก็ตัวเลือกเพิ่มเติม19ประตูเหมือนเดิมเลยนะครับ แล้วก็ใส่ตัวเลขที่ผมนำแทงมาในกลุ่มเลยนะครับกดเลข1ไปนะครับ ในส่วนของการใส่ราคาแทงรอบนี้ผมจะใส่ไปที่ตัวละ12บาทนะครับ ต้นทุนตอนนี้จะอยู่ที่456บาทนะครับผม และจากนั้นก็กดส่งโพยกดยืนยันการส่งโพยแล้วก็รอ15นาทีเลขออกนะครับ เอาเลยครับเรามาลุ้นผลรอบที่2ของวันนี้กันเลยดีกว่านะครับและดูที่รายการโพยของผมนะครับตาแรกผมใช้เงินทุนไป190บาทและผมแทงได้กำไรมา450บาทนะครับผมตานี้ผมแทงไป456บาทนะครับเรามาลุ้นกันดีกว่าครับว่าผมจะทำกำไรได้เท่าไหร่นะฮะเราแทง1ไปและเลขที่ออกนะครับ15710นะครับและแน่นอนว่ากินเต็มเต็ม 1,080 บาทนะครับสำหรับตานี้นะครับผมโอ้โหด้วยเงินลงทุนเพียงแค่190 บาทนะครับผ่านไปเพียงแค่2รอบหรือ30นาทีเท่านั้นผมทำกำไรได้ถึง 1,080 บาทนะครับและนี่ก็เป็นเพียงแค่บางส่วนบางตอนเท่านั้นนะครับผมใครสนใจอยากจะทำกำไรเหมือนผมนะฮะแอดไลน์ที่ขึ้นอยู่หน้าจอตอนนี้มาได้เลยนะครับเพื่อเข้ากลุ่มของผมที่ผมนำแทงอยู่นะฮะสำหรับวันนี้นะครับผมขออนุญาตจบคลิปเพียงแค่2รอบเพียงแค่นี้เท่านั้นนะฮะใครสนใจอยากจะติดตามเพิ่มเติมนะครับผมก็ให้เข้ามาในกลุ่มได้เลยนะฮะมาเจอผมในกลุ่มคุยกับผมในกลุ่มนะครับเอาละครับสำหรับวันนี้คลิปนี้ผมขอจบลงเพียงแค่เท่านี้นะฮะไว้พบกันใหม่คลิปหน้านะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ